ทำการตลาดเนี่ยเราก็เริ่มจากช่องทางที่ถูกที่สุดก่อน เช่นช่องทางของเพื่อนและคนรู้จัก วิธีที่เราพาแบรนด์เรามาถึงตอนนี้มันก็เริ่มจากการตั้งคำถามก่อนว่าเราอยากไปทางไหน แล้วเราจะทำอะไรให้ไปถึงตรงนั้นได้บ้าง เช่นว่าเราทำการตลาดเนี่ยเราก็เริ่มจากช่องทางที่ถูกที่สุดก่อน เช่นช่องทางของเพื่อนและคนรู้จัก เราก็ส่งรองเท้าให้คนเหล่านี้ใช้นะครับ แล้วเขาก็จะมีการแนะนำต่อปากต่อปากไปเรื่อยๆ พยายามไปหาอีเวนต์หาหาช่องทางในการเจอคนให้ง่ายแล้วก็ถูกนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ออกบูธเราได้เจอลูกค้าตัวเป็นๆเราได้รับ feedback แบบเร็วกว่าโอเคบางทีแบบว่าลูกค้าครับเราส่งออนไลน์ไปกว่าเราจะได้ feedback มาหรือว่าบางคนก็ไม่ให้ feedback การที่เราไปอยู่ตรงนั้นออกอีเวนต์นะครับมันทำให้เราได้แบบใส่แล้วเขาแบบหูนุ่มจังเฮ้ยเจ็บว่ะหน้าแคบอะไรเงี้ยครับเราได้เห็นทั้ง good feedback bad feedback แบบทันทีอะครับสองคือเราได้อธิบายแบรนด์ให้ลูกค้ารู้จักมากกว่าแค่รูปภาพที่เรายิง ad ไปอะไรเงี้ยครับ
ยิ่งเป็นสินค้าโดยเฉพาะรองเท้าอย่างเงี้ยครับที่บางทีไซส์ของรองเท้าเองมันก็วัดลำบาก หรือบางคนอยากจะจับก่อนให้หนักประมาณไหนหรือ texture feeling การสวมมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็ดีที่เวลาได้ออกบูธเนี่ยคนก็จะได้ลองดูเลย